สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้เรามาที่ร้านซาเล้งแล้วนะคะ FC นี่ไงพ่อนิ่ม สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ FC จะถูกจะแพงก็สีแดงไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็เอามอเตอร์ไซค์นะคะมาติดซาเล้งแล้วค่ะ FC สงสัยเราจะเป็นคิวแรกนะคะรอบที่สองนี้ เงินหมื่นดิจิตอลเป็นเหตุนะคะ FC รอบแรกนี้ไม่ผ่าน
ก็เกือบเดือน
รอ เป็นเดือนนะ FC กว่าจะได้โอ้โหสวยมากเลย โอ้ฝีมือมากมีอันนี้ด้วยนะคะนี่เขาเรียกว่าบังโคลนแบบพ่อ
ต้องโคตรหนา
ทำจากหนังด้วยนะคะนี่
ยางรถ ไอเดียดีมากเลย
ยางรถ โอ้ไอเดียสุดยอดมีคนไม่น่าหรอกคนมาจองเยอะโอ้มีไฟด้วยนะพ่อ
ไฟเบรกด้วยแล้ว
นี่มีไฟด้วยค่ะทุกคนโอ้โห อันนี้ต้องขอบคุณ มาดามญี่ปุ่นนะคะ FC ที่จัดให้ สี่แสบพร้อมหนูไหวนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ยังเรียงเต็มอีกเลยนะคะมีหลายคันมากรอบนี้เพื่อนก็ทำนี่แหละนี่นะคะอีกคันนี้ด้วย แล้วก็มีด้านข้างอีกนะคะโอ้โห คนมาจองเยอะมากเลยนะคะร้านนี้นี่ FC ป้าดอยู่ข้างๆก็มีเยอะนะคะ โอ้เพื่อนทำหลายอย่างเลยนะทำบันไดด้วยค่ะ FC บันไดที่ ปีนขึ้นนะคะนี่มีบันไดด้วยนะพ่อนิ่ม บันไดแกก็ทำนะน่ะ
บันไดทำขาย
แบบแข็งแรง
ไหน
ใช้เหล็กใช้ ท่อแป๊บนู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่น รอคิวนะคะก็จะมีก็แล้วแต่คุณลูกค้าอยากได้นะคะสีส้มสีแดงสีน้ำเงินนะคะ
ก็ได้ตัดใจชอบ
ก็สั่งเลยตามใจชอบแต่คุณแม่จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนป้าดเหล็กเตรียมรอไว้ทำนะคะ นี่ค่ะรถของเราที่เอามาทำก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอดูตอนเสร็จนะคะ FC เพื่อนก็เร็วมากเลย มาถึงปุ๊บก็เอาลงจากรถได้ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ แล้วก็จะปรับให้มัน balance กันให้ FC ระหว่างรถซาเล้งแล้วก็ล้อด้วยเพราะว่าจะไม่ให้ กินล้อข้างใดข้างหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอดูนะ บางทีเราอาจจะไปทำธุระก่อนก็ได้นะคะ FC แล้วก็ค่อยมารับ ให้เพื่อนทำ จะได้ไม่ เก่งเนาะเวลาเราอยู่นะคะ FC ให้เพื่อนทำตามสบายเลยไม่รีบนะคะ
กดดัน
เดี๋ยวเราก็มีธุระไป เดี๋ยวค่อยมารับ มาปุ๊บทำปั๊บเพื่อนทำมากี่ปีแล้วนะ หลายปีแล้วนะ FC 10 กว่าปีแล้ว
พ่อนี้ไอ้กันเลย อะไรครับ อ๋อเอาไว้ ทางลม เปิดพัดลมปุ๊บก็ให้มันลงตรงนี้
โอ้ฉลาดมากเลยกันพัดลมนะ FC กันลม ให้มันลงมานี่เลยโอ้โหสุดยอดเลย
เปลี่ยนทิศทางลมก็เป็น
<laughs> เปลี่ยนทิศทางลม
โอ้สุดยอด
<laughs>
พัดลมจะไปให้มัน
ให้มันลงนี่
ให้มันลงนี่เลยให้มันเย็นน่ะใช้ฝานรถไถนะคะโอ้ย
นึกว่าอะไรก็งงก็ดูเลย
ทำเพื่ออะไรพ่อนิ่มละงงบ่ โอ้สุดยอดเลยนะนี่ไอเดีย
นึกว่าเขาเอาหลอดไฟมาใส่นี่นะ
ใส่ได้หมดเลยถ้าดัดแปลงน่ะ
เออ
เอาหลอดไฟใส่ก็งาม นี่นะคะพ่อนิ่มจิตใจเสียมโอ้ ขูดแล้วออกดีอยู่เนาะนี่ป๊าดมันเหมือนคาดเลยนั่นนี่ แกก็เข้าท่าเนาะทำ ถ้าดินมันอ่อนมันยิ่งไปใช่ไหมพ่อนิ่ม
ดินอันนี้ดินมันแข็ง
ดินมันแน่นแล้วขนาดนี้ก็ยังติดโอ้ เกาแล้วไปทั้งหญ้าทั้งอะไรเลยโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โห
แค่หัวอยู่มากย่านี่ยาย
นี่นะคะ FC โอ้โหเพิ่นวางดูแล้วนะคะนี่
ซิ่งแบบยกล้อก็ได้
โอ้สิ่งแบบยกล้อก็ได้พ่อนิ่มโอ้โหเล็งแล้วเล็งอีก
มันกว้างมันยกไม่ได้มั้ง
ยกไม่ได้ครับตัวนี้
ไม่ได้กว้าง
น้ำหนักจะให้มัน
balance กัน
จะไปยกทำไมล้อ
เอาแบบซิ่งเลย
<laughs> โอ้ยเขาไม่ได้ให้ซิ่ง
เอาแบบน้อยๆที่เห็นเขาทำมันเอาขวดเดียวก็ได้ยายขวดเดียวก็ได้ตัวนั้นนะยก
ขวดเล็กก็ไม่ได้แช่
เอา
ไม่เป็นไรค่ะกินด้วยกันก็ได้ค่ะ
เอาขวดเดียวเอาขวดเดียวเอาเก็บไว้กินเลย
ขวดเล็กก็ไม่ได้แช่เลยว่าจะไปเอาน้ำเย็น
โอ้โหขอบคุณค่ะ
โอ้
นี่นะคะเพื่อนก็ปรับระดับนะคะจนได้ที่นู่นแหละถึงจะมาแล้วไปลองมาแล้วค่ะเพื่อนติดตั้งโอ้แจ่มเลย
ไม่ได้
ยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวให้เพื่อนปรับให้อีกนะคะ โอ้เลี้ยวก็ สุดยอดเลย ปรับอีกแล้วคะ
ได้อยู่ครับ จัดการ
ได้การแล้วนะพ่อนิ่ม ได้แล้วนะจ๊ะโอ้โห นี่นะ FC ปรับระดับนะคะ ให้ได้เท่าๆเลยเพื่อนก็ จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้เร็วมากเลยนะนี่ เราก็เพิ่งไปทานข้าวมาเมื่อกี้นี่ มาแล้วจะเสร็จแล้ว นะคะ วันนี้ดงหลวงเพิ่นบอกเมื่อวาน อันนั้นนะ
ดอนตาล
ดอนตาลป้าดดอนตาลก็มาถึงนี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นาแกบ่ โอ้โห มาทั่วสารทิศเลยนะคะนี่ นี่นะคะเพิ่นก็จะแก้ไขประตูนะคะเอียงนิดนึง นะคะช่างเพิ่นก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วแท่นอยู่ล่าง
FC โอ้เพิ่น แบบอยากจะถอดนี่ก็หมุนแค่น็อตก็ออกเลยนะคะนี่โอ้โหสุดยอดเลย เพิ่นทำแท่นให้ด้วยนะคะ FC ช่างก็น่าจะหิวข้าวแล้วล่ะเพราะว่าเรามาตั้งแต่เช้านะคะ FC บอกให้เพื่อนทานอยู่ <laughs>
เพิ่งกินเมื่อ10 โมง
อ๋อค่ะนึกว่าไม่ได้กินตั้งแต่เช้าจะเป็นลม คันน็อตแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกลับไปก็ลองเลยนะคะนี่อันดับแรกนี่คือไปแก่ยางเลยเนาะนี่โอ้โหใส่ถังก็เอาขึ้นรถได้ทีละ2ถังเลยนะคะ แต่ถ้าเอาเปิดไปทางท้าย3ถังก็ได้แต่ไม่เป็นไร FC เราจะเอาแบบนี้ เปิดท้ายเพราะนี่บอกว่าเดี๋ยวมันเอียงเพราะมันนานไป โอ้โห อันนี้เป็นที่ตั้งระดับนะคะ
ตอนนี้มันลอยขึ้นมานี่เนาะมันจะไม่ต่ำขนาด
อ๋อค่ะ
เราถ้าทำโยงนะนี่เนาะ
เพื่อนมีแท่น2ชั้นเลยนะ FC
ถอดง่าย
ดูน็อตนี่ละน็อตหลวมมันน่าจะพยายามดูนะ
ก็หมุนเข้า โอ้โหช่างรอบคอบมากนะ FC เผื่ออยากจะเพิ่มโชคนะคะเพื่อนก็ทำไว้แล้วเป็นรูๆให้เลยก็ไป เสริมเติมแต่งได้นะคะแล้วก็นี่แหละเอาไปใส่ สีแสบบ้างนะใส่หญ้าให้ไอ้ควายบ้างนะใส่ฟางใส่โอ้จิปาถะเลยใส่ฟงใส่ฟืนนะคะ จะต่อไฟให้ด้วยต่อไฟเลี้ยวนี่แหละนะคะมาใส่ตรงนี้ เมื่อกี้นี่เห็น คุณลุงท่านหนึ่งเพื่อนก็ซื้อมาจากร้านก็จะมาให้เพื่อนทำไฟให้เนาะ บางร้านอ่ะไม่มีไฟให้นะคะรถซาเล้งแต่ร้านนี้มีครบหมดเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาติดได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังเหลือคิวอีกยาวนะคะ FC ก็ต้องรอกัน
ขนาดเรานี่ก็จองตั้งกลางเดือนแล้ว
<laughs> ดีนะเพิ่นยังเร่งให้นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดอีกหลายจังหวัดนะคะ มาอยู่ที่นี่น่ะ หลายอำเภอ ค่ะให้ช่างเพิ่นลองขี่ โอ้ ไฟออกแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห สุดยอด เสียงยังนิ่มอยู่เลย
ออก
อันไหนครับ
ล็อกเบาะมันบอก
อันไหน
พลาสติกรอง
พลาสติกอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนถอดออก
บางทีมันล็อกไม่ได้ พอวางปุ๊บมันล็อกอะนะ ยาก
อืม
เวลาทำงาน
นะคะ หาวิธีเอาขึ้น <laughs>
โอ้ ไหว
จะได้ไหมเนาะ เดี๋ยวไปหาวานเอาบ่
ต้องไหวอะ
พอดีไหมเนาะ
เอาครับผมจับ
ได้ไหมพ่อ
จับแฮนด์ข้างนู้นครับไม่ต้อง
คนไปตามก่อน
ครับไม่ใช้800 จับ
ขึ้นไปจับ
จับแฮนด์ครับ
อ๋อ ไปข้างหน้าเหรอคะ
จับทางคุณก็ได้
จับตรงนี้ก็ได้ประคองให้มันไปตรง
อ๋อ ให้มันตรงเหรอคะ
ถ้ามันเข้าล็อกมันนั่น
ไม่ ให้มาโดนไฟท้าย
อ๋อ โอเค
ขึ้นทางพูด
ไปทางโน้นครับ นิดเดียวข้าง
แล้วมันเข้าข้ออีกไหม มันใหญ่ไปบอก
ไปมันห่าง มาเที่ยวโน้ท้ายอยู่ว่าทางนั้น
โดนครับ
แล้วว่านี่อันนี้มันนะ
เอาลงมาลง
หรือว่าเราจะไปทำอันนั้นมาของอันนี้ได้หรอ ถ้าเอา
เอาหมุนหมุน หมุนคอเข้าไป
มันใหญ่
มันต้องยกข้าง
ข้าม
โอ้โหแล้วจะทำยังไงหาคนบอก
เราไปหา
โอเคค่ะ
หาคนมาไปหายังไงในรถก็ไม่มีอะไร
เอาขี่รถนี้ไปก็ได้ค่ะเนี่ยขี่รถซาเล้งไปเลยค่ะ
ต้องสองคนยกข้ามตรงนี้ครับว่า
เอาซาเล้งลงเลยให้พ่อเดินหน้าไปก่อน เออให้เจ้าจะขี่ไปมันก็ไกลอยู่ได้ให้คนเดินน่ะ
เรายกมาก็ได้มั้ง เอาล้อนี่ไปยึด
อ๋อหรือว่าเอาทีละข้าง
เออ
พอได้ถ้างั้นอ่ะ
ฮะ
ยกข้างนี้เดินอันนี้ยกข้างเดียว
เออ
ได้ ยกให้มันนี่ครับ
สามคนบอก
ให้มันวิทไปข้างนึงข้างนั้นบวิทยกขึ้นเลย เอาจับแฮนด์ข้างนี้ครับ
แบบไหน ให้หนูไปอยู่ข้างนู้นบอก คนขันน้อยอยู่แล้วเนาะ จำเพียนบอก
แล้ว
พี่
เอาครับลงมา ต่อไหม เออ เออเย็ด ไปดูจะไปดูเลย
เดี๋ยวขยับบอก จะลุกตัวอยู่บอก มัดเลยถ้ามันไม่ที่นะ ทำแบบนี้เลยบอก ก็ทาดำๆอยู่นะ ไม่เอาลงใช่ไหมมัดบอก
ก็เอาก่อน
ใช่แบบนี้เหรอ
เออ
โอเคลงรถล็อกแล้วใช่ไหม
เอาเลย
โอเค ผูกไว้เลยแบบนี้ โอเคได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เหยียบตรงนี้ก็ นะ ต้องใส่
น่าจะปิดได้อยู่มั้ง
ถ้าปิดได้เอามัดเลย เดี๋ยวลงฝาเลย
โอ้ได้ละ
ลงแถวเนี่ยก็ได้